สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ โอ้สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะดีเจปุ๋ยนะคะหรือว่าคุณป้าปุ๋ยของน้องป๊อปปี้
ค่ะ ค่ะ
นะจากคลื่นคลองใหม่สามพรานเรดิโอนะคะมีโอกาสได้ต้อนรับนะคะนักร้องเสียงทองนะคะแชมป์ไมค์ทองคำหมาดๆมาเนาะเจ้าของบทเพลงต้องฮักให้สุดใจนะวันนี้น้องเอ่อคุณป้าปุ๋ยพาน้องป๊อปปี้เข้าครัวเลยนะมาถึงบอกว่าคุณป้าหนูยังไม่หายง่วงเลยนะคะขอจัดเต็มหน่อยว่าอย่างนั้นก็เลยพามานี่เลยกับส้มตำนะเดี๋ยววันนี้จะให้น้องป๊อปปี้โชว์นะคะโชว์ส้มตำแซ่บๆนะคะเออถ้าแซ่บต้อง
ขอบคุณ ค่ะ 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 อ๋อ สิกินได้หรือเปล่า
ใส่ปลาแดกน้ำได้ค่ะเด้อเอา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 จากบาทนี่ล่ะเอาทำไมเป็นเสียงนี่ล่ะ
อ่าล่ะอ่ะ เอาจักบาทนี่ล่ะ
เออก็จะเป็นเสียงในฟิล์มแล้วเนาะบาทนี่อืม
นี่ล่ะ
อ่ะเอาฝากไป
ปกติแม่จะตำให้หนูกินนะคะ
อืม อืม
วันนี้จัดเองเลย
วันนี้จัดเองเอาให้ หูหนาตาเลอะเลยเนาะ
ตั้งแต่ทำงานมายังยังไม่มีเวลาได้กินส้มตำเลยค่ะ
อืม วันนี้เอาซะหน่อยใช่ป่ะ
อ่าใช่ค่ะ
อู้เพชรขนาดนี้เลยป่ะ
เมียนปะ
โอ้เอาจัดไปจัดไป
สิกินได้หรือเปล่า
ที่ทำให้น้องป๊อปปี้เสียงดีนะคะตรงนี้
กระเด็นเด้อ หมุนแล้วค่ะพริกหมุนแล้ว
มุนเราบอกค่ะ เอาเครื่องปรุงเนาะบัดนี้เนาะ
ไปไหนล่ะปะ
สดจากไร่นะคะสดจากไร่อันนี้มะนาวแฟนรายการเอามาให้รอน้องป๊อป้ปี้นะคะแล้วก็
โอ ขอบคุณนะครับผู้สนับสนุนใจดี
อันนี้คือตอนนะคะตอน
โอ้ยนี่ไงผงวิเศษ
เคล็ดลับอันนี้คือทำให้น้องป๊อปปี้เสียงดีใช่ไหมคะ
โอ้ยอันนี้ตัว โอ้ยน้ำลายไหล
ตอนตอนตอนเอาเนาะเอาจากตอนเนาะเอ
ครับ
อนี่ละมื้อนี้เราลองสดๆให้ฟังเนาะ เอาตอนใส่นี่แหละ ปึ๊บปึ๊บ ซอยกัน
ถ้าไม่อร่อยจะมีครกสองนะคะ
อืม
ครกแม่อะ
เด้อ แม่ต้นตำรับเลยบ่
คุณแม่ เนี่ยค่ะเนี่ยต้นตำรับ
เป็นยังไงเอามาห่อมะนาวกับบ้านน้ำบ่
ครับ อุ้ยมะนาวคือมะนาวมีน้ำหลายแท้
มันสีขาวเนื้อบ่เนาะใส่เบิ่ง เดี๋ยวค่อย
โอ้ยน้ำลายเหนียวอะ
ตำดังๆสิ
หนูกลัวมันกระเด็นใส่เสื้อป้า
เดี๋ยว
<laughs> อยู่บ้านหนูหนูจะ <laughs> ฮะ
มีปลาร้าได้ไหมเนี่ย เอาพี่
โอ้ปลาร้าพี่มา
ปลาร้าแก่ทำไมไม่ใส่
ทำไมพระเอกไม่มาล่ะคะ
แซ่บบ่
แซ่บหานา
แซ่บไหมป้า
โอ้ยบ่กล้าใส่ไหม
อุ้ยอย่าว่ากันนะเอามา
โอ้บักย่างแซ่บ
เอาเอาแม่ลองชิมมึง
อะไรอ่ะ
มา
โอ้
ดู
สวงเอ้ย
ตวงเลยบอก
สวงเอ้ยปะ คำเดียวถ้าตำปลาร้าพี่ไม้ไม่ต้องใส่น้ำตาลเลย เพราะว่าปรุงมาแล้ว
เขาปรุงมาแล้ว
อืมอร่อย
เฮ็ดคือบอยังวะ
<laughs>
ทำคือไหมพี่ยับ
อื้อหือหน้าตาดี
ทำอะไรก็คือไหม ใช่ไหม
เออ
หน้าตาดีเหมือนคนตำมาเนี่ยแหละ น้องป๊อปปี้
บอกว่าหน้าตาดีสู้คนตำไม่ได้
น้องป๊อปปี้ค่ะหน้าตาออกมาเป็นแบบนี้ค่ะ
อะไร
เออจาน
เรียบร้อยแล้วค่ะ
เนี่ยเตรียมเตรียม เดี๋ยวล้างโคกให้ป๋าก่อนเป็นไงสวงบ่
อือหือพอดี
สว่างมากค่ะ พอดี
โอ้กระเทียมมันคือเหี่ยวจ้ะเนาะ แสดงว่ามันกรอบ
เอาเลย
แซ่บมากค่ะ วางย่างแซ่บ
วันเนี่ย ขอน้ำจิ้ม
อ่านมจีน
หนึ่งจับ
อ่า เขาบอกเขากินข้าวแล้ว
อืมเขาไม่กล้ามา
เออเดี๋ยวเดี๋ยวตักไปเขา
อ่ะอะไร
เนี่ยเขาเขาเขามีเขามีเขามีข้าวเหนียวเขาอยู่
ป้ามาทำไม
เอาข้าวเหนียว
ใช่แล้วไป
เป็นยังไงคะน้องป๊อปปี้ฝีมือตัวเองวันนี้ลูก
เบิร์ดเลย
<laughs> มาเสายังมาอันง่วงเงี้ยอยู่เนาะเสียงว่าท่านในมีว่าสั่น
ว่า ตื้อแล้วอ่ะ
นี่แหละนักร้องลูกทุ่งตัวจริงค่ะ
สามจานเลย
ของจริงค่ะ
อืมสาม
ค่ะ
สามจาน
จานเพ ชรเพชรอะไร
นี่ด้วยค่ะ
อันเจ้าหน้าอย่าฝ่าว่าป๊อปปี้นะคะเด้อน้องป๊อปปี้กินแต่ตำบักหุ่งไม่ได้กินแป้งหลายค่ะตอนนี้กำลังสิลดน้ำหนัก
ค่ะ
ขออันจักหน่อยนึงนิดนึงนะคะเด้อ
ตำบักฮง ตำบักฮงจานแรกของอาทิตย์นี้ค่ะอันนี้เลยค่ะ
อืม
หนูเฮ็ดแต่งานกลับดึกว่าได้กินเขาว <laughs> มากินส้มตำบ้านป้า แซ่บหลายค่ะแซ่บ
เรียบร้อย
เบิดเลย
ค่ะ
ขอบคุณป้าปุ๋ยนะ
ขอบคุณป้าปุ๋ยนะคะขอบคุณหลายๆค่ะ
ค่ะมีโอกาสก็ได้ต้อนรับกันอีกเนาะ
ดีค่ะ
ค่ะ ลูกสาวนะคะลูกสาวตั้งแต่ไมค์ทองคำสามนะคะก็ไปเจอกันนะคะอันนี้ก็คือความผูกพันนะคะของคนลูกทุ่ง
ค่ะ
นะคะขอบคุณมากๆเลยนะคะวันนี้ที่ได้น้องป๊อปปี้แล้วก็คุณแม่แวะเวียนมาเยี่ยมบ้านป้าปุ๋ยนะคะ
ค่ะขอบคุณนะคะ
โอกาสหน้า ต้อนรับกันใหม่เนาะค่ะ
ยินดีค่ะขอบคุณค่ะป้าปุ๋ยขอบคุณหลายๆค่ะ
ยินดีค่ะ